วันนี้ผมอยู่ที่วัดนะคะอยู่ชัยนาทครับวันนี้มาทำบุญนะคะถวายพระ มากับคุณทรายแล้วก็เพื่อนอีกสองคนนะครับนั่งลงมาจากกรุงเทพประมาณ2 ชั่วโมงกว่า มาเช้าเช้าครับ บรรยากาศดีเลยคนไม่เยอะวันนี้เพราะว่าวันธรรมดาครับ ตอนเช้า
When you're tired and worn and you feel like you can't go on,
เดี๋ยวถวาย พระ
I'll be there to put
อันนี้ถวายพระครับ ถวายพระ
one foot
ถวายพระนะ
in front of the other.
ครับ ครับในวัดมีบ่อน้ำด้วยนะครับ น่าจะที่นี่ปลาเยอะนะ
When you've lost your way,
โอ้ที่นี่ก็วัดใหญ่นะครับ
oh, the first time your heart breaks, I'll pick up the pieces.
วัดเทพ วัด เทพล้าน นงทรกูนงทรภู ฤาษี คนไทยเหรอ ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าชื่อเป็นฤาษีชื่อฤาษีตาไฟค่ะ
คนอินเดีย ฤาษี
อ้าวแล้วเขารู้ไหมตะกร้า
น่าจะใส่แล้วมั้ง ถึงที่สามที่
ก็ถ้าหนึ่งทีก็ได้ดัง
ก็ให้ได้นะครับที่วาง
ๆมาทำอะไร
ไม่รู้
มาวัดอะไร
มาทำบุญเนาะ
มาวัดอะไร
วัด ลืม
รู้จักเหรอรู้ได้ไงว่าวัดอะไร
อ่านแล้วแต่เนี้ยลืม
อ๋อวัดเทพหิรัญ
วัด ฮะ
เทพหิรัญ
ไม่ใช่
เหรออ่านว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
วัดเทพหิรัญ
ฮะ
ชื่อวัดอะวัดเทพหิรัญ
วัดเทพพิรัน
อืม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ได้ไง ฮะ นี่ อ่านที่ชื่อวัดอะไร อ่านดิ
วัดเทพพิรัน
เออแล้วไม่ใช่เหรอ
วัดเทพ พิรันเออใช่ผมอ่านผิดนะเนี่ย
เออ
วัด
อ่านว่าอะไรตอนแรก
ฮะ
อ่านว่าอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
อีมั่วอย่าง
ที่นี่ทางใช่ไหม
ดัง
ชัยนาทใช่ไหม
เน่
ที่เจอรถใหญ่ มาทำไมก่อนนี้
พา Peedae มากราบหลวงปู่ Peedae ไม่เคยมา
รู้จักใช่ไหมใช่รู้จัก
เพื่อนพามากราบแล้วก็ได้สนทนาธรรม
เดี๋ยวผมใส่ให้
สนทนาคุยกับท่านเรื่องธรรมะแล้วก็รู้สึกอุ๊ย ถูกจริตมากท่านก็ฟาดมาเราทุกเรื่องเลยก็เลยโอเคพาแม่มากราบแล้วก็แบบแม่ก็ศรัทธาก็เลยอยากพา Peedae มา
อืม เนี่ยต้องงงอยู่เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวรู้นะ เดี๋ยวท่านมาเดี๋ยวฟังใช่ไหม
แต่ถ่ายไม่ได้ไง
ไม่ถ่ายโอเค
อันนี้ ที่นี่นะคะหลวงปู่ก็จะดัง
ตั้งใจมาตั้งใจมา
เพราะว่าท่านมี
ฤาษี
จะดังเพราะว่ามีฤาษีที่นี่เป็นที่สถิตของหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ก็ใคร search ก็จะ ก็ไปอ่านประวัติท่านได้ใน Google นะคะ
นี่ก็ฤาษีที่นี่ก็ฤาษีข้างบนก็ฤาษีเลยครับ
ก็มีลูกศิษย์ ใช่ค่ะ
สองท่านเลยเหรอหรือท่านเดียวกัน
ไม่แน่ใจค่ะองค์เดียวกัน
องค์แรกองค์ใหญ่ที่มาอยู่ที่นี่
เป็นฤาษีที่มาอยู่ที่นี่นะคะ
แล้วก็ที่เนี่ย
อันนี้รอ
องค์
5รอ1แล้วก็รออะไรอีกรอหนึ่งไม่รู้
จะมี ปู่ใหญ่อยู่ตรงนี้
คิงอันนี้คิง
คิงใช่ไหมคิงห้าใช่ปะที่ลุมพินีใช่ไหม
เย่ มีหนึ่ง มีพัดมีคิง1คิง5แล้วก็แต่ไม่แน่ใจ
ที่นู่นคิงห้าไงที่ขวาสุดอะ
ใช่ไงตรงกลางคิง1
คิงตรงกลางคิงหนึ่ง
คิง1 พระนารายณ์ป่าวะ
ที่ซ้าย
จำไม่ได้แล้วแหละ
โอเค
ก็จะเป็นศาลารับแขกของหลวงปู่นะคะก็จะมีวันที่รับแขกกับวันงดรับแขกตามนี้นะคะ ก็ไม่ใช่มาดุ่มๆแล้วท่านจะรับนะคะ ก็ต้องดูตามวันนะคะแล้วเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามานั่งรอ เยอะมากเอาของมาถวายนะคะเราก็จะไปเอาของก่อนเพื่อมาถวายตอนนี้ก็หลวงปู่ฉันข้าวอยู่ นะคะฉันภัตตาหารเช้านะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลงมารับแขก มีศาลาไทยที่มีคนมาสร้างถวายท่านนะคะแต่ท่านก็ ไม่ได้อยู่นะคะ <laughs> ท่านก็จะอยู่ที่เดิมของท่านนะคะ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะก็จะมีบารมีนะคะคนจะ มาชาวบ้านก็จะมานั่ง กราบสักการะท่านนะคะแล้วก็มาให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะคะ แต่คนเกาหลีอย่าง Peedae จะไม่เข้าใจเนาะ
ว่า
ว่าทำไมคนถึงมาหาท่านใช่ไหม
ก็มาสอบถามถามตัวเองเหรอถาม ฤาษี ไม่รู้ ก็มา ขอนู่นนี่นั่นแหละ ส่วนมากเขามาวัด
ขอคำปรึกษาเนาะ
ขอนู่นนี่นั่นหรือจะมาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ให้สบายใจตัวเอง แต่ส่วนมากผมก็มาก็ เวลาไม่ได้ขออะไรหรอกแต่ว่าผมก็สัญญาตัวเองไงที่บอกว่าไอ้ผมจะถ้า เมื่อช่วงเนี้ยผมดู YouTube ดูเล่นเกมดูเยอะอ๋อผมจะพยายามจะไม่ดูนี่แล้วก็จะพัฒนาตัวเองนะครับ เรียนอะไรนะครับแค่นั้นนะ
โอเค
สัญญากับตัวเองมากกว่า
อ๋อ
When you're tired and worn and you feel like you can't go on, I'll be there to put one foot in front of the other.